ท่านพระครูปิยะถามมาว่าเครื่องรางของขลังต่างๆใครเป็นผู้ทำขึ้นก่อน <laughs> ตลาดพระที่ต้นโพลังกาเฉียงวัดมหาธาตุนี้จัดเป็นเครื่องรางของขลังหรือไม่ หลวงพ่อวัดต่างๆปลุกเสกพระต่างๆได้ตัวอย่างมาจากไหน ถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่ สำหรับปัญหาข้อหลังนี่ก็ตอบได้เลยทีเดียวว่าไม่ถูกต้องเพราะถ้าว่าตามหลักพรหมชาลสูตรแล้วก็ผิดนะ แต่ถ้าพูดตามอีกแนวหนึ่งว่า ถ้าหลวงพ่อวัดต่างๆท่านทำน้ำมนต์ด้วยความอนุเคราะห์เขา ด้วยมีความเมตตาจิตเป็นบุเรจาริกแล้วก็ไม่ผิดถ้าทำโดยหวังยึดเป็นอาชีพ ยึดเป็นอาชีพตั้งใจว่ายึดเป็นอาชีพนะก็เข้าลักษณะเป็นติรฉานวิชาแต่ถ้าทำโดยนึกว่าสงเคราะห์เขาเขามีทุกข์เข้ามาหา ก็ทำน้ำมนต์สวดมนต์สวดพรให้เขาเป่าเสกไปให้เขาพ้นทุกข์โดยอาการกิริยาเป็นกุศลเจตนาอย่างนี้ก็ไม่เป็นติรฉานวิชา เป็นกรุณาบุเรจาริกไปสงเคราะห์สัตวโลกไป แต่ถ้าทำไปได้ตั้งใจว่าฉันจะเอาเป็นอาชีพละทำอย่างนี้แล้วฉันได้เงินได้ทองลาภสักการะเนืองนองมาก็เข้าลักษณะเป็นติรฉานวิชาผิดหลักพุทธพจน์ในพรหมชาลสูตรโดยแท้นี่แล้วก็เป็นการเศร้าหมองแก่อาชีวกะปาริสุทธิศีลด้วยตอนนี้ถามว่าเครื่องรางของขลังต่างๆนั้นใครเป็นผู้ทำขึ้นก่อนเครื่องรางของขลังนั้นตั้งแต่โบราณมาแล้ว พวกศาสนาจารย์ในศาสนาฝ่ายเทวนิยมคิดขึ้นก่อน ไม่ใช่ศาสนาพราหมณ์ ทั่วโลกมีเครื่องรางหมดศาสนาพวกคริสต์เขาก็มีเครื่องรางศาสนาโบราณพวกอียิปต์เขาก็มีเครื่องรางรวมทั้งศาสนาพราหมณ์ด้วยมีเครื่องรางมีแต่พุทธศาสนาเดียวที่ไม่นิยมเครื่องรางถ้าไม่นิยมแล้วทำไมทีหลังพุทธเอาเครื่องรางมาใช้ตั้งเยอะแยะแล้ว เครื่องรางเหล่านี้น่ะพุทธเลียนแบบมาจากพราหมณ์เพราะว่าชาวบ้านน่ะส่วนมากไม่ใช่ปัญญาชน ธรรมดาสามัญเนี่ยศาสนาพราหมณ์เขามีเรื่องล่อใจมาก ชาวบ้านเข้าถึงง่ายๆเขามีเครื่องรางของขลังมีของวิเศษว่าให้ป้องกันตัวคุ้มครองตัวพุทธเราจะแข่งกับพราหมณ์ก็ต้องเอาใจพวกชาวบ้านที่ไม่ใช่ปัญญาชนไว้ก่อน ก็ต้องชาวบ้านมาหาหลวงพ่อที่วัดมันมีอะไรให้คุ้มครองบ้างไหมถ้าเราไม่ให้ชาวบ้านก็ไม่ศรัทธาเพราะฉะนั้นพระในพุทธศาสนาก็ใช้เป็นอุปายโกศล ไม่ใช่เป็นอาชีพนะอุปายโกศลเดี๋ยวอุปายโกศลต้องใช้คำนี้ว่าอุปายโกศลสมมติให้มีบ้าง แต่แทนที่จะมาเปลี่ยนใช้เทวมนต์ก็มาเปลี่ยนเป็นพุทธมนต์แทนบรรดาพระอาจารย์ในสมัยก่อนก็เลือกคัดเอาบทพุทธคุณต่างๆบทพุทธมนต์ต่างๆที่มีที่มาแปลกๆในพระไตรปิฎกออกมาแต่งเป็นคาถาแต่งเป็นมนต์แล้วก็ มาปลุกมาเสกประดิษฐานเป็นเครื่องรางขึ้นแล้วเครื่องรางเหล่านี้ที่ขลังน่ะขลังเพราะอะไร ขลังเพราะอำนาจจิต ของผู้ทำ ถ้าผู้ทำไม่มีอำนาจจิตแล้วเป่าคาถาแสนจบมันก็ไม่ขลังใส่ไว้แล้วเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งไม่มีอะไรขลังเพราะ อำนาจจิตของผู้ทำผู้สร้างถ้าผู้สร้างอำนาจจิตแข็งมากเท่าไหร่ไอ้ของอันนั้นก็ขลังมากเท่านั้นไอ้เรื่องเครื่องรางของขลังนี่ผมรู้ดีครับเพราะผมเองน่ะเรียนมาเยอะแล้วเครื่องรางของขลังวิชาไสยศาสตร์น่ะไหว้ครูยกครูมาเยอะแยะกระทั่งนี้เลิกหมดแล้วเลิกปี2499เลิกหมดครอบครูบาอาจารย์อาจารย์สำนักไหนเก่งไปครอบปัทมังอิทเจตีนิสิงเหพุทธคุณเรียนหมดแล้วก็ตั้งผงลงกระดานนุ่งขาวห่มขาวตั้งวัชวัตฉัตรธงนั่งเขียนเรียกสูตรเรียกเล่เสียนะปัทมังพินทุกังชาตังทุติยังทันตเมวจะตติยังเพสกันเจวะจตุถังอังกุสัมภาวังปัญจมังศิรสังชาตังเนี่ยว่าเรียกคาถาที นี่ ทำผงมาหมดแล้วผงปัทมังก็ทำมาแล้วผงพุทธคุณก็ทำมาแล้วแล้วก็เรียนพวกตะกรุดต่างๆลงยันตรีนิสิงเหเรียนมาหมดแล้วพวกนี้ แล้วก็เลิกปี2499ก็บอกคืนครูบาอาจารย์หมดเลยบอกถอนหมดเชียวไม่เอาแล้ว เรียนมาแล้วเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ร้องไม่ขี้ข้ารดน้ำมนต์ให้คนอื่นเขาป่วยการ <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีนั่งหลังขดหลังแข็งนั่งเสกนั่งเป่าคาถาอาคมให้คนอื่นเขาตัวเองน่ะสุขภาพย่ำแย่อดหลับอดนอนยังเพ่งกระแสจิตอีกสุขภาพแย่เนื้อไม่กินหนังไม่ได้รอง อะไรก็ไม่ได้เขาเรียกขวัญข้าวข้าวบูชาครูทีสลึงบ้างทองสลึงบ้างไม่มีอะไรเลยแต่ว่าถึงปีจะยกครูทีแหมหัวหมูเอ้ยเป็ดไก่เอ้ยบายสีเอ้ยปลาเอ้ยมากมายก่ายกองเต็มโบสถ์เลยไม่ไหวอ่ะ แล้วก็ตัวเองก็ไม่ดีสุขภาพก็ไม่ดีกำลังก็ไปไม่ถึงก็เลยบอกเลิก ถอนหมดเลยเมื่อปี2499นี่เลิกหมดคัมภีร์คาถาอาคมต่างๆคืนครูหมดเมื่อก่อนนี้ไม่ได้นะครับเห็นเลขเห็นยันเนี่ยขึ้นหมดทีเดียว เห็นเลขเห็นยันเขาติดไว้ตัวจะสั่นเทิมขึ้นทีเดียวแล้วก็นั่งตรวจดูรูปว่าเลขยันเนี่ยใครมีรังสีสูงแค่ไหนพระเครื่ององค์นี้ มีอำนาจจิตผู้ทำน่ะสูงแค่ไหนใช้ทางไหนรู้หมดจับปั๊บรู้ปุ๊บเลยนี่เรียนมาด้วยตัวเองลงคงกระพันชาตรีเรียนหมดพอเรียนคงกระพันชาตรีแล้วก็ลงยันให้เขา แล้วก็ต้องทดลองทีหลังเลิกหมดเลยไม่เอา ถอนหมดเพราะอะไร ไม่เป็นที่สุดของทุกข์ เรียนไปแล้วตัวเองก็ไม่พ้นทุกข์กิเลสก็มีเท่าเก่าก็เรียนไปทำไม ส่งวิชาพวกนี้ส่งไปทำไมครับ กิเลสก็เท่าเก่ามีน้ำซ้ำนี่นะเป็นขี้ข้าชาวบ้านเขาให้เขาไหว้เขาวานต้องทำให้เขาอะ พอเรามีวิชาทางนี้แล้วมันดังไปเองคนมาหาเองเดี๋ยวจะรดน้ำมนต์เอ่ยแล้วจะขอทำยันปลาตะเพียนไปติดหน้าร้านค้าขายของซะหน่อยเถอะอาจารย์ต้องลงยันมหาลาภให้อีกปลุกเสก3 วัน 3 คืนธุระอะไรเอาเวลามาอ่านหนังสือธรรมะดีกว่า <laughs> มาถ้าเวลาปลุกเสกเอาสวรรค์วิมานอะไรกันไม่เอาเลยไม่เอาเลยครับถอนหมดเลยบอกคืนครูหมดเลยแต่ตัวเองไม่มีอะไรขังเลยแม้แต่อย่างหนึ่งเหลืออยู่ถ้าเครื่องรางที่แขวนถอดหมดไม่เอาหมดให้เขาหมดแจกหมดเลยไม่เอาไม่เหลือไว้เลยเดินตามสายพุทธวิถีแท้เป็นพุทธบุตรแท้ดีกว่า